สวัสดีครับผม นี่จะมาอัปเดต ไอ้มะขามนะครับ ที่ขุดไว้เมื่อวาน ขุดมา ต้นนี้จะขุดมาได้2-3 วันแล้วนะผม ครับทรงเขานะครับ นี่จะเป็นต้นเล็กนะครับผมที่ขุดมานะครับ ต้นเล็ก นี้ น่าจะรอดนะครับผม เพราะว่า ตุ่มไม่แตกนะครับ อีกสัก2-3 วันผมก็จะมา ลงปลูก ใส่กระถางนะครับผม อันนี้ ขุดมาเมื่อวานนะครับผม ตุ่มนี้นะครับ มาเมื่อวานเนี่ยครับ เนี่ยทรงของเขานะครับผม นี่ก็น่าจะ ใกล้เคียง นะครับมันจะลงพร้อมกันนะครับผม เนี่ย มะขามทำบอนไซนะครับผม อันนี้ โครงสร้างเขาจะ มาแล้วเรามาคัดเอานะผมคัดกิ่งเอา ที่เหลือนะครับ ถ้าเกิดเขาติดนะ ผมน่าจะติดนะผม เพราะว่า ใบที่เราริใบไปเขา ยังไม่เหี่ยวนะผม ยังไม่ การร่วงนะครับ น่าจะโอเคอยู่นะผม สองต้นนี้นะครับ อันนี้เป็นต้นเล็กนะครับผม ขุดมานะครับ ต้นไม่ใหญ่เท่าไหร่นะผม กำลังจะ เข้าลวดนะครับผม นี่เราจะมาคัดกิ่ง อันนี้จะเป็นกิ่งหนึ่งนะครับผม กิ่งสองอันนี้ตัดทิ้งนะครับผม กิ่งนี้จะ ชิดกันมากนะครับ แล้วก็มากิ่งสามนะผม แล้วก็อันนี้จะเป็นนี่ยอด ก็จะอยู่ตรงนี้นะครับผม หักไปนู่นนะครับ ก็เลยมาอัปเดตให้เพื่อนๆดูนะผม น่าจะรอดนะครับ ไว้เพียงเท่านี้นะผมมาอัปเดตให้ดูนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะผมฝากกดติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับผม